บำรุงด้วยเซรั่มผมหอมนะคะ Silky Hair Coat นะคะคุณเพื่อนๆ ทำจากมะกรูดหอมมากๆนะคะ หรืออีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ต้องถักเปียให้เสร็จนะคะคุณเพื่อนๆ ข้างเดียวมันพ่อกระเทินจ้ะ เดี๋ยวเข้าเจ้าจะหัวรัว <laughs> อีนี่ ทักข้างหนึ่งมันกับพ่อกระเทินตัวต้องทักสองข้างเนาะเขาบอกว่าโซฟี่ฉันอีหยังอีก ประหลาดอีกละ ทักเราก็ต้องทักให้มัน ทั้งสองอันเลย อันแรกก็ใช้ วี วี นะคะ เพราะว่าข้างบนสุดต้องให้มันเนียบ แต่ข้างล่างไม่ต้องหวีทุกอัน เพราะว่า มันต้องใช้มือ เรา เราถักเอง เราก็จะ ใช้หวีไม่ได้แล้ว เพราะว่าอีกมือหนึ่งนะคะ เราต้องเกี่ยวให้มันเป็น เนี่ยค่ะ สอดเข้ามาข้างใต้นะคะ นิ้วโป้เรานะคะ แบ่งเองแล้วก็ยกขึ้น นิ้วกลางเกาะไว้ แล้วก็ปัดมา นิ้ว ปัดเข้ามาข้างใต้ นิ้วโป้นะคะ สอด แบ่งมันขึ้น นะคะ แต่ถ้าเป็นวัน ฮอลิเดย์นะคะ ก็จะทำถักเปียเป็นที่คาดผม หรือจะมงกุฎดอกส้ม ล้อมรอบผมเลย ล้อมรอบหัวเลย แต่อันนี้เราเราไม่ได้หยุด เราไปทำงานทุกวัน เราก็เลยถักเปียแบบนี้ ถ้าเราถักเปียเสร็จนะคะ คุณเพื่อนๆ เราก็มัดรวมกัน แล้วก็ใส่นิด นิดจะทำให้สวยนะคะ เก็บผมนะคะ แต่ทำไมถึงถึงถักเปีย ถักเปียมันจะทำให้ผมไม่ไม่ลุ่ยลงนะคะ มันจะเก็บผมดี เวลาเราทำงานทำอาหาร เส้นผมเราก็ไม่หลุดร่วงใส่อาหารนะคะ นี่ค่ะ พอเสร็จเราก็ถักเปียอย่างนี้ คุณเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ เซรั่มบำรุงผมหอมนะคะ หอมมากๆ หอมทั้งวัน หอมติดทนนาน กลิ่นมะกรูดนะคะ หอมมากๆเลย แล้วก็เวลาใส่ผมทำให้ผมลื่นนะคะ นุ่มมากๆ ต้องใช้ถึงจะรู้นะคะ นุ่มจนคนข้างๆ เวลาขี่รถนะคะ ซ้อนเพื่อน ไปเราก็ไปส่งเพื่อนนะ เพื่อนนั่งข้างหลังเขาก็จะได้กิน เขาบอกว่า ทำไมผมหอมจังเลย อืม <laughs> รู้แล้วมันหอมเพราะตัวไหน ตัวนี้ หอมมากๆ เลยบอกว่า อืม รู้ละ นี่นะคะคุณเพื่อนๆ ก็เสร็จแล้วเห็นไหม เดี๋ยวเราเดินแฟชั่นนิดนึง เดินให้คุณเพื่อนๆดูข้างหลังนะคะ อันนี้ออกกำลังกายทุกวัน แถม อันนี้ทำอย่างเงี้ยวันละ ยี่สิบนะคะ ตื่นนอนปุ๊บนั่งสมาธิ แล้วก็มาออกกำลังกาย ให้มันเหงื่อร้อนๆ แล้วก็ไปอาบน้ำนะคะ เอาอยู่ใกล้ตัวนะคะ มันก็จะออกกำลังง่ายค่ะ ทำไมถึงเลือกตัวนี้ แคทเทิลเบลก้นนิ่มตัวนี้ค่ะ มันจะทำให้เรานะคะ ส่วนตัวมีนะคะ ไขมันตรงหน้าท้อง ก็อยากจะให้มันออกเบือนออก ให้มันเป็น มีกล้ามเนื้อแล้วก็มี เอว สิบเอ็ด แล้วก็อย่างนี้ อันนี้แปดกิโลนะคะคุณเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวปักหมุดให้นะคะ เพราะว่าเราแก่มานะคะ เราก็อยากจะสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ไม่อยากแขนขาลีบ แล้วก็เดินหลังค่อมนะคะ อยากเดินปกติค่ะ ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวปักหมุดให้ ด้วยแคทเทิลเบลก้นนิ่มค่ะ บ๊ายบาย